สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแพมจะสอนในส่วนการเขียนคำฟ้องแพ่งนะคะคำฟ้องแพ่งนะคะโดยปกตินะคะเราจะทำเป็นหนังสือยื่นต่อศาลนะคะถ้าเป็นคดีเราจะดูตามลักษณะคดีด้วยนะคะโดยปกติเราทำเป็นเป็นหนังสืออยู่แล้วล่ะแต่ถามว่ามีแบบไหนไหมที่ไม่ต้องทำเป็นหนังสือเช่นคดีผู้บริโภคอาจจะอาจจะไปหาเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อกล่าวข้อความนะคะที่เราต้องการจะฟ้องเจ้าหน้าที่ก็พิมพ์ฟ้องก็ได้หรือคดีแรงงานอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าโดยปกติแล้วคำฟ้องนะคะเอาที่ง่ายที่สุดเราทำเป็นหนังสือไปยื่นต่อศาลทีนี้การทำเป็นหนังสือนั้นคำว่าทำเป็นหนังสือหมายถึงทำในกระดาษ เอ สี่ หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่เราต้องทำในแบบฟอร์มของศาลนะคะถ้าเป็นคดีทั่วๆไปที่เป็นคดีลักษณะแพ่งเราทำในเอกสารแบบฟอร์มศาลหมายเลขสี่ในคำฟ้องนะคะซึ่งใช้แบบเดียวกันกับคดีอาญานะคะส่วนคำขอท้ายฟ้องจะอยู่ในเอกสารแบบฟอร์มหมายเลขห้านะคะแต่ถ้าเป็นคดีผู้บริโภคก็จะมีแบบฟอร์มเฉพาะนะคะเป็นคดีผบนะคะเช่นเดียวกันถ้าเป็นคดีแรงงานก็จะมีแบบฟอร์มเฉพาะนะคะคือรงหนึ่งนะคะทีนี้เรามาดูเนื้อหาในการเขียนกันบ้างเนื้อหาในการเขียนคำฟ้องนะคะคำฟ้องแพ่งนะคะเขาบอกว่าจะต้องบรรยายสภาพแห่งข้อหา ข้อกล่าวอ้างแล้วก็คำขอท้ายฟ้องนะคะมาพอสมควรนะคะคือการเขียนตรงนี้นะคะเราจะต้องบรรยายให้มีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะเพื่อให้จำเลยเข้าใจและสามารถต่อสู้ได้นะคะจำเลยจะได้ทำมาเป็นคำให้การสู้นะคะเนื้อหาอ่าเรามาดูหนึ่งถ้ามีนะถ้ามีสถานะโจทก์จำเลยก็ต้องเขียนเช่นโจทก์เป็นนิติบุคคลจำเลยเป็นนิติบุคคลอย่างเงี้ยหรือว่าโจทก์นะคะอาจจะเป็นเจ้าของที่ดินก็ได้หรือว่าถ้าเป็นลักษณะของการหมิ่นประมาทก็อาจจะต้องบรรยายว่าโจทก์เป็นนักร้องนักแสดงมีผลงานละครอะไรนะได้รับรางวัลเมื่อปีอะไรเพราะในคำฟ้องต่างๆการที่จะทำให้ศาลเชื่อว่าสิ่งที่คุณอ้างเป็นความจริงจะต้องมีพยานหลักฐานอ้างอิงซึ่งในการเขียนคำฟ้องไม่ว่าจะเป็นแพ่งหรืออาญาจะต้องมีเอกสารท้ายคำฟ้องนั่นเองนะคะ ทีนี้เนื้อหาในการเขียนถ้าไม่มีสถานะโจทก์จำเลยข้ามไปเลยค่ะทีนี้โครงสร้างที่สำคัญเราจะแยกก่อนว่าเรื่องที่คุณกำลังจะเขียนฟ้องนั้นเป็นเรื่องการผิดสัญญาหรือเป็นเรื่องละเมิดถ้าเป็นเรื่องการผิดสัญญานะคะจะมีหนึ่งนิติสัมพันธ์สองเหตุแห่งการโต้แย้งสามคือสิ่งที่ขอแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นเรื่องละเมิดจะมีเหตุแห่งการโต้แย้งแล้วก็สิ่งที่ขอถามว่าเวลาเขียนคำฟ้องจะต้องเป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามเสมอไปไหมคำตอบคือไม่ใช่เพราะเหตุแห่งการอ่าเพราะนิติสัมพันธ์อาจจะมีหลายข้อก็ได้เหตุแห่งการโต้แย้งสิทธิ์อาจจะมีหลายข้อก็ได้ในความสัมพันธ์หนึ่งความสัมพันธ์อาจจะมีเหตุแห่งการโต้แย้งสิทธิ์หลายลักษณะก็ได้นะถัดมาสิ่งที่คุณประสงค์จะขอจะต้องเขียนให้ตรงกันกับสิ่งที่คุณถูกโต้แย้งสิทธิ์นะคะ ทำไมละเมิดจึงไม่มีนิติสัมพันธ์ เราทำความเข้าใจก่อนนิติสัมพันธ์คืออะไรนิติสัมพันธ์นะคะก็คือความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันเช่นเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำเลยได้มากู้ยืมเงินโจทก์ไปจำนวน สองแสน บาทนะโดยจำเลยนะคะได้รับเงินไปเรียบร้อยแล้วรายละเอียดปรากฏตามสัญญาเงินกู้ฉบับลงวันที่อะไรเอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลขหนึ่งเนี่ยเป็นต้น นั่นคือการพูดถึงนิติสัมพันธ์ว่าเกิดอะไรขึ้นอ๋อมากู้ยืมกันหรือมีการทำสัญญาเช่ากันมีการว่าจ้างให้ตกแต่งบ้านเนี้ยเป็นต้นแล้วเหตุแห่งการโต้แย้งสิทธิ์คืออะไรต่อมาปรากฏว่าเมื่อหนี้ถึงกำหนดชำระจำเลยไม่ปฏิบัติการชำระหนี้อย่างเงี้ย นะ นั่นคือเหตุแห่งการโต้แย้งสิทธิ์ สุดท้ายสิ่งที่คุณขอคืออะไรอ่ะคุณ คุณก็บอกศาลว่าเนี่ยจากการกระทำของจำเลยทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายขอให้จำเลยคืนเงินจำนวน สองแสน บาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่วันฟ้องก็ได้หรือ อาจจะมีดอกเบี้ยก่อนฟ้องนับตั้งแต่วันที่ผิดนัดจนถึงวันที่ฟ้องแล้วก็ดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า นับถัดจากวันฟ้องก็ได้นะคะนั่นคือสิ่งที่ขอต้องตรงกันกับเหตุแห่งการโต้แย้งสิทธิ์นะคะแต่ถ้าเป็นละเมิดเอายกตัวอย่างเช่นเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำเลยได้ขับรถนะโดยประมาทพุ่งชนโจทก์นะคะทำให้โจทก์ได้รับบาดเจ็บสาหัสแขนหักขาหักนะมีค่ารักษาพยาบาลหนึ่ง สาม สี่ ห้าอันนั้นคือสิ่งที่เราถูกโต้แย้งถัดมาสิ่งที่เราขอจากการกระทำของจำเลยทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายโจทก์ขอจำเลยชำระเงินดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งให้ชำระค่ารักษาพยาบาลอันที่สองค่าเจ็บป่วยทุพพลภาพค่าขาดประโยชน์จากการทำงานอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะทีนี้เราลองมาดูซิว่านอกจากเนื้อหาตรงนี้แล้วเราจะเขียนอะไรต่ออ่ะ เราจะมีในส่วนของเอ่อคำขอท้ายฟ้องยังไงหรือโครงสร้างเขียนยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ทีนี้ในส่วนของคำฟ้องนะคะอ่ะดูตัวอย่างนะคะข้อที่หนึ่งเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะจำเลยได้มากู้ยืมเงินจากโจทก์นะคะจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะเวลาเราเขียนจำนวนเงินกรุณาวงเล็บเป็นตัวหนังสือด้วยนะคะ สองแสนห้าหมื่น บาทถ้วนเหตุผลเพราะว่าสมมุติว่าตัวเลขคุณเขียนผิดนะคะนะเราจะตีความตามตัวหนังสือที่คุณเขียนนะคะถัดมาและจำเลยได้รับไปเรียบร้อยแล้วนะคะและจำเลยตกลงจะชำระหนี้คืนภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ารายละเอียดปรากฏตามสำเนานะคะเราใช้คำว่าสำเนาเวลาเราอ้างเอกสารท้ายคำฟ้องทุกตัวทุกอย่างต้องเป็นสำเนาเพราะต้นฉบับใช้สำหรับการนำสืบเท่านั้นนะคะสำเนาสัญญากู้ฉบับลงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลขหนึ่งเราจะรันเอกสารนะคะที่เราอ้างไปเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกนะคะทีนี้ในส่วนของสัญญากู้เวลาเราถ่ายเอกสารแนบไปนะคะอย่าลืมติดอากรสแตมป์ด้วยนะคะ จำนวนเงินที่กู้นะคะอ่ะ สองพัน บาทนะคะติดอากรสแตมป์หนึ่งบาทนะคะกรุณาคำนวณให้ถูกต้องนะคะติดเกินดีกว่าติดขาดนะคะอ่ะถัดมาข้อที่สองนะข้อที่หนึ่งตรงนี้คือนิติสัมพันธ์ข้อที่สองเหตุแห่งการโต้แย้งสิทธิ์กันบ้างปรากฏว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจำเลยนะคะมิได้ปฏิบัติการชำระหนี้แต่อย่างใดอ่ะแสดงว่าตรงนี้คือเหตุแห่งการโต้แย้งสิทธิ์แล้วนะคะ ทีนี้ในส่วนข้อที่สามนะคะพูดถึงสิ่งที่เราจะขอนะจำไว้นะในสิ่งที่เราจะขอต้องตรงกับสิ่งที่เราถูกโต้แย้งสิทธิ์นะคะจากการกระทำของจำเลยทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายโจทก์ขอให้จำเลยนำเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะคะนับตั้งแต่วันฟ้องนะเป็นต้นไปนะคะจนกว่าจำเลยจะชำระให้แก่โจทก์ครบถ้วนนะคะทีนี้ในส่วนคำขอ นะคะในส่วนคำขอข้อที่สามตรงนี้นะถ้าสมมุติว่าคุณประสงค์จะขอหลายข้อให้คุณเขียนว่าจากการกระทำของจำเลยทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายโจทก์ขอให้จำเลยปฏิบัติดังต่อไปนี้แล้วข้อแยกเป็นข้อที่ สามจุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม จุดสี่ ก็ได้นะคะทีนี้ ในการทำคำฟ้องนั้น กฎหมายไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำหนังสือทวงถามนะมีเพียงบางเรื่องเท่านั้นที่กฎหมายบอกว่าควรจะต้องทำนะคะเช่นการจำนองกับ การบังคับจำนองนะแล้วก็บังคับเกี่ยวกับ ผู้ค้ำประกันนะคะกฎหมายบังคับว่าต้องมีหนังสือทวงถามนะคะถ้าไม่อย่างนั้นนะคะจะได้รับการ รับชำระหนี้น้อยกว่านะคะที่ควรจะเป็นนะคะทีนี้ ถ้าเราจะเขียนในส่วนของหนังสือทวงถามเราจะเขียนว่าก่อนยื่นฟ้องโจทก์มอบอำนาจให้ทนายความมีหนังสือทวงถามถึงจำเลยให้ปฏิบัติการชำระหนี้แก่โจทก์จำเลยได้รับแล้วแต่เพิกเฉยรายละเอียดปรากฏตามปรากฏตามอะไรสำเนาสำเนาหนังสือทวงถามค่ะเพราะต้นฉบับอยู่ที่จำเลยและ ใบตอบรับของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ใบตอบรับตรงนี้นะคะ ลักษณะของใบตอบรับนะคะ มักจะต้องมีนะคะมักจะต้องมีนะคะในส่วนของการทำทวงถามนะคะแล้วก็ตามพรบทวงหนี้นะคะสำหรับทนายความนะคะจะต้องมีใบตอบรับเสมอนะคะเพื่อยืนยันว่าคุณประสงค์จะยื่นฟ้องนะคะไม่อย่างนั้นนะคะอาจจะผิดพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้นะคะถัดมานะคะว่าเราอ้างนะคะหนังสือทวงถามหนึ่งชุดนะใบตอบรับอีกหนึ่งชุดดังนั้นเอกสารท้ายคำฟ้องคือเลขสองถึงเลขสามตามลำดับเพราะเมื่อกี้เราอ้างสัญญาเงินกู้เป็นเอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลขหนึ่งนั่นเอง ถ้ามีหลายฉบับนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสองถึงสามตามลำดับจะได้รู้ว่าลำดับที่สองคือทวงถามลำดับที่สามคือใบตอบรับนะคะถัดมาก่อนจะสุดท้ายเราจะลงท้ายว่าโจทก์ไม่มีทางอื่นใดที่จะบังคับจำเลยได้จึงต้องนำคดีมาฟ้องศาลเพื่อขอบารมีศาลเป็นที่พึ่งอันนี้เป็นคำลงท้ายนะคะเป็นแพทเทิร์นที่เราต้องเขียนนะคะและตามด้วยควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดนะคะ และตามด้วยคำขอท้ายฟ้องนะคะ และในส่วนคำขอท้ายฟ้องแพ่งนะคะเมื่อเราจบที่ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดถ้าเป็นแบบฟอร์มจริงๆเราจะจบที่ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดนะแต่ถ้าสำหรับการสอบภาคทฤษฎีอย่างเงี้ยสำหรับน้องๆที่สอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความนะคะเราเขียนต่อลงมาเลยคำขอท้ายฟ้องแพ่งข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามขออะไรข้อที่ขอนี้จะต้องตรงกับคำขอในส่วนของคำฟ้องนะเช่นเมื่อกี้ขอให้จำเลยชำระเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะคะนับนะ ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะคะจนกว่าจำเลยจะชำระให้แก่โจทก์ครบถ้วนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ข้อที่เราจะต้องขอเสมอไม่ว่าจะอยู่ข้อใดก็ตามเป็นข้อสุดท้ายของคำฟ้องแพ่งนะคะ เน้นฟ้องแพ่งเท่านั้น ขอให้จำเลยชำระค่าฤชาธรรมเนียมศาลและค่าทนายความแทนโจทก์ด้วย ถ้าจำเลยมีหลายคนเราจะใช้คำว่าขอให้จำเลยทั้งสองร่วมกันหรือแทนกันนะในส่วนของค่าฤชาธรรมเนียมนะคะ ถ้าเป็นคดีแพ่งทั่วไปนะคะทนายความนะคะต้องทราบนะ ถ้าเป็นการฟ้องทุนทรัพย์ไม่เกิน สามแสน เสียค่าทนายเสียค่าธรรมเนียมศาลนะคะ ในส่วนค่าธรรมเนียมศาล หนึ่งพัน ส่วนค่าทนายความนั้นนะคะเป็นเรื่องที่ศาลจะกำหนดให้ในศาลนะคะ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถเขียนในส่วนค่าธรรมเนียมกี่บาท และค่าทนายความกี่บาท เป็นเรื่องที่ศาลต้องกำหนด แต่ถ้ามีการฟ้องทุนทรัพย์กว่า สามแสน นะคะ สามแสน บาทขึ้นไปไม่เกิน ห้าสิบ ล้านนะคะ เราจะเสียทั้งหมดไม่เกิน สองแสน บาท ในส่วนของทุนทรัพย์ที่จะต้องเสียค่าธรรมเนียมต่อศาลนะคะแต่ว่าถ้าเกินไปจากนั้นนะคะ เช่น ห้าสิบสอง ล้าน ห้าสิบ ล้านแรกเนี่ยเสีย สองแสน ใช่ไหม ส่วนที่เกินไปกว่านั้นนะคะ เราจะเสียเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ทีนี้ถ้าเป็น คดีผู้บริโภคจะไม่เสียเลยนะคะ จะไม่มีการเสียค่าธรรมเนียมศาล ทีนี้ในการฟ้องแพ่งจะต้องมีการส่งหมาย ก็คือส่งคำฟ้องแล้วก็หมายเรียกให้จำเลยมาทราบตรงนี้ไม่ใช่ค่าฤชาธรรมเนียมศาลนะคะ ไม่ใช่ค่าฤชาธรรมเนียมศาล ดังนั้นผู้ฟ้องจะต้องเสียเสมอนะคะ ในส่วนคำฟ้องถ้าเป็นการทำแบบฟอร์มจริงๆ ในส่วนคำขอท้ายฟ้องตรงนี้นะคะ จะอยู่ในเอกสารหมายเลขห้านะคะ จะอยู่ในคำขอท้ายฟ้องตรงนี้นะคะ เอกสารแบบฟอร์มศาลหมายเลขห้า แล้วก็เขียนเรียงลำดับลงไป ทีนี้ในคำขอท้ายฟ้องแพ่งเนี่ยตามแบบฟอร์มจริงเนี่ยมันจะมีการระบุว่า มีการทำสำเนามากี่ชุดนะคะ ในส่วนคำฟ้องจำเลยมีหนึ่งคนก็ทำสำเนามาหนึ่งชุด ต้นฉบับสำหรับศาล สำเนาสำหรับจำเลย ถ้าเป็นทนายความนะคะ จะต้องมีสำเนาเอากลับอีกหนึ่งชุดนะคะ ทีนี้เวลาลงชื่อในคำฟ้องแพ่งเนี่ย เราจะต้องลงชื่อโจทก์ก็ได้ หรือทนายความโจทก์ก็ได้ เพราะคดีแพ่งจะต่างกับคดีอาญา คดีแพ่งนะคะ ในส่วนของคู่ความคดีแพ่งหมายถึงตัวผู้ฟ้องผู้ถูกฟ้องอผู้ที่มีอำนาจหรือใช้สิทธิ์แทนตัวโจทก์หรือจำเลยนะคะ รวมถึงทนายความสามารถลงชื่อได้ แต่ถ้าเป็นในส่วนของคดีอาญานั้น ลงชื่อได้เฉพาะตัวความที่แท้จริงเท่านั้น ทีนี้ถ้าเป็นบริษัทเป็นห้างร้านต่างๆ ต้องมีตราประทับเวลาลงชื่อด้วยนะคะ ทีนี้ในการเขียนคำฟ้องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟ้องแพ่งหรือฟ้องอาญา ตัวความสามารถเขียนเองได้ หรือทนายความหรือเสมียนทนายสามารถทำได้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะให้ทนายความเป็นผู้เขียนนะคะ แล้วก็ต้องระบุด้วยว่าใครเป็นผู้เรียบเรียงและใครเป็นผู้เขียน หรือใครเป็นผู้เรียบเรียงและเป็นผู้พิมพ์นะคะสำหรับคำฟ้องนะคะ ในส่วนคำฟ้องแพ่งนะคะ ก็แพมขอยกตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ ในส่วนคำฟ้องนะคะถ้าสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถสอบถามมาได้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการติดตามคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ